อันนี้นะคะเป็นไม่ได้เป็นผู้แข่งขันแต่เป็นผู้ที่ได้ลองทานพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกของซันซอสเข้าไปนะคะ แล้วก็อยากสัมภาษณ์อาการค่ะคุณพี่เขาไปนอนโรงพยาบาลมา ประมาณกี่วันคะ
1 คืนกับอีก ครึ่งวันนะครับ
เหรอคะ
คืออยากจะฝากเตือนทุกๆคนที่จะเข้าแข่งขันนะครับ คืออย่างน้อยๆสำรวจร่างกายตัวเองก่อนว่าความพร้อมของเรามีมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะ ท้องของเรา ทานข้าวมาหรือยังครับ เพราะไม่งั้นจะทำให้ มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้หรือก็ท้องได้ครับ
แล้วหลังจากออกจากโรงพยาบาลมาได้ข่าวว่า ตอนนี้เห็นพริกก็ไม่ได้แล้วค่ะยาสุด
แค่ได้ยินชื่อผมก็ <laughs> แค่ได้กลิ่นอย่างเงี้ย ผมก็ไม่อยากเข้าใกล้เลย คือเดี๋ยวนี้ยังทานอะไรไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับพริกเลยครับ
ๆ ตอนนี้กินข้าวต้มอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ยังกินข้าวต้ม2 วันแล้วครับ
ก็คือว่าตั้งแต่กินมาก็ไม่เคยเจอพริกอะไรที่แบบเผ็ดแบบนี้มาก่อนอย่างมากที่เคยกินก็คือเผ็ดที่ปากไง
อือหือ อือหือ
เผ็ดแค่ที่ปากเราดื่มน้ำมันจะหาย แต่อันเนี้ย เผ็ด
ในท้อง
คือเผ็ดในท้องแสบร้อน ถ้ายิ่งดื่มน้ำยิ่งเผ็ด เป็นพริกที่แปลกมาก ยิ่งดื่มน้ำยิ่งเผ็ด
อือหือ
อืม
อยากฝากอะไรกับผู้ที่คิดจะแข่งขัน
เออ ถ้าใครคิดว่าจะมาแข่งกับซันซอสนะคะหนึ่งใจต้องถึง
อือหือ
สองแบบ ต้องกล้า
อ่าฮะ
สามคุณกินเผ็ดได้จริงๆหรือเปล่า
โอเค
ปกติกินเผ็ดขนาดไหน เคยกินส้มตำที่เขาแบบ ตำแกล้งอะใส่พริกเกือบ100 เม็ดอะก็กินมาแล้วไม่รู้สึกอะไรอะค่ะ
แต่เจออันนี้ไปหนึ่งแก้ว
ความรู้สึกก็ ตอน ถ้าตอนไปแข่งอ่ะคือจะรู้สึกว่าแบบน่าจะทำได้เพราะว่าปกติเนี่ยเป็นคนที่แบบกินเผ็ดเยอะอยู่แล้วอะค่ะแล้วทีนี้แบบพอขึ้นไปจริงๆ ตอนกินเนื้อไม่ค่อยรู้สึกอะไรคือก็โอเคนะอะไรเงี้ยแต่ พอเวลามันจำกัดอะแล้วเราต้องซดน้ำให้หมดอะคือความรู้สึกรู้เลยนะว่ามันลงไปถึงตรงไหนแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่ามันจะร้อนแล้วมันก็แสบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผ็ดที่สุดในโลกแน่นอนค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปกินอะไรอย่างอื่นเนี่ยจะพริกขี้หนูสวนจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเนี่ยผ่านมาหมดแล้วแล้วแบบแค่ไม่ติด ขอบคุณค่ะ